สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาดูข้อดีและข้อเสียของโรงเรียนประจำค่าเทอม หกหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อปีที่อังกฤษ การเรียนที่โรงเรียนประจำที่อังกฤษฟังดูหรูหราใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วมันดีจริงหรือเปล่า แล้วคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปไหม วันนี้เราจะพามาดูทั้งข้อดีข้อเสียของการเรียนโรงเรียนประจำที่อังกฤษที่อาจช่วยให้คุณตัดสินใจในการเรียนต่อได้ง่ายขึ้น เรามาเริ่มกันที่ข้อดีของโรงเรียนประจำที่อังกฤษ ข้อแรกก็คือโรงเรียนมีสภาพแวดล้อมการเรียนรู้แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เด็กๆอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมการเรียนตลอดเวลา ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ข้อ สอง มีการดูแลใกล้ชิด มีเจ้าหน้าที่ที่ดูแลสุขภาพกาย สุขภาพใจของนักเรียน มีผู้ใหญ่คอยให้คำปรึกษาอย่างใกล้ชิด ข้อ สาม ระบบการศึกษาคุณภาพสูง มีหลักสูตร A-Level และ ไอ บี ที่เป็นมาตรฐานระดับสากล และโอกาสในการเข้าสู่มหาวิทยาลัยชั้นนำระดับโลก ข้อ สี่ เครือข่ายนักเรียนและศิษย์เก่าระดับโลก หลายโรงเรียนมีศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จ อย่างเช่น นายกประเทศอังกฤษ ดารา หรือ ซี อี โอ ชื่อดัง ข้อ ห้า เด็กๆได้ฝึกวินัยและความเป็นอิสระ เพราะเด็กๆได้เรียนรู้ที่จะรับผิดชอบตัวเอง เพราะอยู่ห่างจากบ้าน ได้ฝึกการใช้ชีวิตจริงตั้งแต่เด็ก แล้วเราลองมาดูข้อเสียของโรงเรียนประจำที่อังกฤษกันบ้าง ข้อหนึ่งเลยก็คือ ค่าใช้จ่ายสูงมาก ค่าใช้จ่ายอาจสูงถึง สี่หมื่นห้าพัน ปอนด์ถึง เจ็ดหมื่น ปอนด์ต่อปี หรือประมาณ สองถึงสาม ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งไม่ใช่ทุกครอบครัวที่จะจ่ายไหว ข้อ สอง Homesick ห่างจากครอบครัว เด็กบางคนอาจรู้สึกเหงา เครียด หรือคิดถึงบ้าน โดยเฉพาะในช่วงแรกๆ ข้อ สาม ความกดดันทางวิชาการ เพราะบางโรงเรียนมีการแข่งขันที่สูงมาก เด็กๆต้องพร้อมรับแรงกดดันทั้งด้านการเรียนและกิจกรรม ข้อ สี่ ต้องปรับตัวเรื่องภาษาและวัฒนธรรม นักเรียนต่างชาติอาจต้องใช้เวลาปรับตัวกับภาษาอังกฤษ ทั้งสำเนียงและวัฒนธรรมที่แตกต่าง สรุปก็คือ โรงเรียนประจำที่อังกฤษอาจเป็นประตูสู่อนาคตที่ยอดเยี่ยม แต่ก็ไม่ใช่คำตอบที่เหมาะกับทุกคน แต่ถ้าลูกคุณต้องการความท้าทาย มีเป้าหมายการเรียนต่อระดับโลกที่ชัดเจน และคุณพร้อมที่จะสนับสนุนด้านการเงิน โรงเรียนประจำที่อังกฤษก็อาจคุ้มค่ากับคุณแน่นอน แต่ถ้าเด็กยังไม่พร้อม หรือครอบครัวคาดหวังกับผลลัพธ์มากเกินไป ก็อาจกลายเป็นภาระทั้งทางกายและทางใจให้กับเด็กได้ แล้วคุณคิดว่าโรงเรียนประจำที่อังกฤษคุ้มค่าหรือเปล่า มาเม้นคุยกันด้านล่างนี้ได้เลย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของเรา วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย